ฮีซู เธอได้รับความช่วยเหลือจากอดีตเสนาบดีคิมแจนำ สหายของพ่อเธอที่ลาออกมาอยู่บ้านนอก ตลอดเวลาที่รักษาและฟื้นตัวที่นี่ เธอจะคอยฝึกฝนฝีมือเกมหมากล้อม และรับข่าวคราวจากบุญยอง ที่เข้าไปทำงานเป็นนางใน โดยข่าวล่าสุดที่บุญยองส่งมา ตอนนี้ ทางทหารพิเศษของกษัตริย์อีอินเข้มงวดกว่าปกติมาก เธอจึงต้องระวังตัวมากกว่าเดิมในการส่งจดหมายหาฮีซู และสาเหตุที่ทหารพิเศษต้องเข้มงวดก็เพราะพระสนมอินบินถูกจับได้ว่าแอบประกอบพิธีทรงเจ้าในราชวัง โดยหวังให้กำเนิดพระโอรส นางเลยถูกเนรเทศตั้งแต่วันนั้น แต่ก่อนจะถูกขับไล่ นางวิงวอนต่อกษัตริย์ว่าเป็นเพราะพระพันปีเห็นชอบเรื่องพิธีนี้แล้ว แต่ทางกษัตริย์อีอินก็ปฏิเสธจะเข้าเฝ้าพระพันปี และเสด็จออกไปจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต พวกนางกำนันว่ากันว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะสังกุงดง กษัตริย์อีอินไม่เหลียวแลพระมเหสีและเหล่าสนม หน้าบัดสีที่พระองค์ทรงโปรดแต่กับสังกุงดง สาวใช้กษัตริย์องค์กร พระพันปีที่อยากได้โอรสมาก จึงต้องทำเกินกว่าเหตุ โดยยุยงสนมอินบิน ยามที่กษัตริย์อีอินเสด็จออกไป หรือไม่ทรงงานราชการ เขาก็จะไปยังยองชุยจอง เพื่อเล่นผาดุกกับองค์ชายด็อกซองเสมอ ซึ่งที่นั่นแม้แต่คนรับใช้ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไป บุญยองจึงไม่มีข้อมูลมากมายนัก และนี่ก็เป็นอีกครั้ง ที่ราชเลขาที่ 6 ถูกปลดอีกแล้ว ซึ่งหน้าที่ของราชเลขาที่ 6 ก็คือ ฟื้นฟูต้นท้อที่องค์กษัตริย์องค์ก่อนเคยปลูกให้อีอินตอนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ทางด้านชูดันฮา ที่แอบเข้าไปทำงานในเรือนขององค์ชายด็อกซอง เขาก็ได้เขียนมาบอกว่าตอนนี้ ที่เรือนมีงานเลี้ยงแทบทุกวัน เขาจึงเข้าออกไปมาที่นั่นได้อย่างสบาย ไม่นานมานี้ องค์ชายด็อกซองได้รวบรวมนักเล่นผาดุก มาร่วมกันคิดกลยุทธ์การเล่น เพื่อใช้ในการประลองกับฟาบาท องค์ชายด็อกซองนั้นจอมโลภทั้งยังมากชั้นเชิง แม้แต่สามฮวาน ที่มีอิทธิพลในพระราชวังก็ดูเหมือนจะเกรงบารมีของเขา สามฮวานที่ว่าหมายถึง เสนาบดีผักที่ตอนนี้ได้กลายเป็นอัครเสนาบดี เสนาบดีโออุควานกลายเป็นพระสัตสุระ เพราะลูกสาวของเขาเป็นมเหสีของกษัตริย์อีอิน และคนสุดท้าย เสนาบดีมินจีฮวาน ทางฮีซูที่ต้องการเข้าไปในพระราชวัง เธอได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์คิมแจนำ โดยส่งฝีมือการแก้ปัญหาผาดุกของฮีซูให้องค์ชายด็อกซองพิจารณา ซึ่งดูเหมือนองค์ชายจะประทับใจมากเสียด้วย เขาจึงได้เรียกให้เธอไปยังเรือนของตัวเองโดยเร็วที่สุด หลังจากได้รับข่าวนั้น ทั้งฮีซูและพรรคพวกของเธอ ก็ได้เดินทางกลับเมืองหลวงทันที ระหว่างที่อีอินเล่นผาดุกกับองค์ชายด็อกซองคืนหนึ่ง ข่าวการแต่งตั้งจักรพรรดิองค์ใหม่ที่ราชวงศ์ชิงก็ได้มาถึง ซึ่งจักรพรรดิคนใหม่ก็เป็นลูกชายตัวน้อยของจักรพรรดิองค์ก่อน ไม่ใช่หลุยชินหวังอย่างที่ทุกคนคิด องค์ชายด็อกซองที่อยู่ด้วยเขาก็ได้ออกความเห็น บอกว่าการสืบบัลลังก์โดยบุตรชายไม่ใช่พี่น้องเป็นสิ่งที่ถูก เมื่อเขาตระหนักได้แล้วว่าพูดอะไรออกไป องค์ชายด็อกซอนก็ได้พยายามแก้ตัวพลวัน กระทั่งตอนเช้า ก็ได้มีคนพบศพเขานอนนิ่งอยู่ริมถนน การเสียชีวิตขององค์ชายด็อกซอง ก็ทำให้แผนที่ฮีซูวางไว้ตลอด3 ปีก็พังครืดลงทันที ชูดันฮาได้เสนอใช้วิธีของเขา คือการเผชิญหน้าตรงๆและจบปัญหาในทีเดียว แต่หากทำแบบนั้น ฮีซูคิดว่ามันคือการระบายอารมณ์ ไม่ใช่การแก้แค้นอย่างที่เธอต้องการ วันหนึ่ง สามฮวานก็ได้มารายงานแก่อีอิน ถึงความบกพร่องในการทำงานของมยองฮาพวกเขาแจ้งจะปลดมยองฮาออกจากตำแหน่งผู้ปกครองอุยจู หลังจากวันนั้นมยองฮาก็ถูกเรียกเข้าวังหลวงอย่างเร่งด่วน ทุกคนในท้องพระโรงพากันคิดว่ากษัตริย์อีอินคงจะปลดมยองฮาออก แต่มันกลับผิดคาด กษัตริย์อีอินได้ปลดมยองฮาออกจากตำแหน่งเดิม และเรียกเขามารับตำแหน่งราชเลขาที่6แทน ซึ่งหน้าที่ของมยองฮาก็คือการดูแลต้นท้อให้กลับมาผลิบานอีกครั้ง และอีกเรื่องที่กษัตริย์อีอินได้ประกาศเขาอยากจะเปิดรับสมัครกีแดริยองประจำพระองค์ คุณสมบัติไม่เกี่ยงชนชั้นหรืออายุขอเพียงมีความเก่งทางด้านการเล่นผาดุกก็พอ อัครเสนาบดีผู้เป็นอาของอีอินเขาไม่พอใจในการตัดสินใจครั้งนี้มาก ทั้งเรื่องของมยองฮาและเรื่องของกีแดริยอง อัครเสนาบดี พยายามหว่านล้อมบอกว่าตัวเองสามารถจัดหาผู้เล่นผาดุกให้แต่ทางอีอินก็ได้ปฏิเสธและเตือนเขา อย่าได้ส่งใครไม่เลือกหน้ามาอีกเพราะอีอินรู้มาตลอดว่าองค์ชายด็อกซองนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของอัครเสนาบดี แถมยังรู้ด้วยว่าใครเป็นคนสังหารเขา เมื่อไม่สามารถหว่านล้อมอีอินได้ อัครเสนาบดีเลยคิดจะโกง โดยการส่งคนของตัวเอง ลงในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย เมื่อมีการสอบกีเดรยองวันแรก ฮีซูที่ปลอมเป็นมงอูเธอก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้มาอย่างง่ายดาย และฝีมือที่โดดเด่นของเธอ มันก็ทำให้อัครเสนาบดีเริ่มจะฉุนในตัวนักเล่นผาดุกคนนี้ แต่ระหว่างที่สังกุงดงกำลังอ่านฎีกาที่เขียนถึงอีอิน กระทั่งนางได้อ่านรายชื่อของคนเข้ารอบในการสอบรอบต่อไป ชื่อของคังมงอู ก็เรียกให้อีอินสนใจไม่น้อย แต่เขาก็ยังเผื่อใจ โดยการบอกตัวเองว่าอาจไม่ใช่คนที่เขาอยากเจอ ตอนนี้นอกจากยอนโบจะมีตำแหน่งเป็นยกระบัดหัวเมือง เขายังเปิดบ่อนให้เหล่านักพนันได้มาสนุกพนันว่าใครจะได้เป็นกีแดริยอง ซึ่งทุกคนต่างก็ลงไปยังฝั่งนักเล่นผาดุกที่ชื่อคิมฮงดู นักเล่นผาดุกที่อยู่ในความดูแลของสามฮวาน กระทั่งเซดงมาถึงเขาก็ได้ประกาศลั่นว่าตัวเองจะลงเงินทั้งหมดที่มีในฝั่งของคังมงอู ซึ่งเซดงก็ได้รับคำสั่งมาจากฮีซูอีกทีให้มาทำงานนี้ วันรุ่งขึ้นมยองฮาก็ได้มาดักรอพบกับมงอูเพื่อยืนยันเรื่องที่ตัวเองได้ยินจากเพื่อน และมันก็ใช่มงอูที่ว่าคือหญิงสาวที่ตัวเองรักมยองฮาได้พยายามถามถึงแผนการที่ฮีซูกลับมาคราวนี้แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรกันมันก็ถึงเวลาที่ฮีซูต้องไปสอบแล้ว ระหว่างการสอบคู่ต่อสู้ของมงอูก็ได้ลุกออกไปอย่างกระทันหันทำให้ในรอบต่อไปมงอูก็ไม่สามารถสอบได้ แต่ระหว่างที่เหล่าผู้ดูแลกำลังคิดแก้ปัญหา เสียงประกาศการเสด็จของอีอินก็ได้ดังขึ้น อีอินได้มุ่งตรงไปยังชายที่ชื่อมงอู เมื่อเขาได้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย สีหน้าที่เศร้าหมองมาตลอดของเขาก็ได้แปรเปลี่ยน และเมื่ออีอินทราบถึงปัญหาตอนนี้เขาก็ได้สั่งให้มยองฮา ช่วยไปเป็นคู่ต่อสู้ให้มงอูหน่อย ตลอดเวลาที่แข่ง อีอินก็เอาแต่มองไปยังทั้งคู่ด้วยสายตาที่คิดไม่ตก กระทั่งมีเสียงประกาศว่าทางมงอูเป็นฝ่ายชนะ อีอินก็ได้อาสาให้ตัวเองเป็นคนนับจำนวนหมากเอง เขาได้วิเคราะห์ถึงการวางหมากที่มยองฮาเล่น ว่าเป็นเพราะมยองฮาต้องการจะรักษาหมากไม่กี่ตัว นั่นจึงทำให้แพ้ในที่สุด แต่ทางมงอูก็ได้พูดสวนขึ้นมา หากคู่ต่อสู้ของเขาใจเย็นกว่านี้ จะมีหนทางช่วยหมากที่จนมุมได้ และท้ายที่สุด จะเป็นฝ่ายเขาที่แพ้ในตอนสุดท้าย อีอินแสนประทับใจกับคำพูดอันห้าวหาญของมงอู และเขาได้ท้าให้มงอูเป็นกีแดริยองให้ได้ กระทั่งการสอบจบลง และผลสุดท้าย ฮีซูเธอก็สามารถคว้าชัยชนะในตำแหน่งกีแดริยองได้สำเร็จ เมื่ออีอินได้อยู่กับมงอูเพียงลำพัง เขาก็ได้ถามกับชายหนุ่มตรงหน้าอย่างเจ้าเล่ห์ ถึงเหตุผลการกลับมาคราวนี้ อีอินได้พยายามคาดคั้นถึงเหตุผลการกลับมาของมงอู ทางมงอูไม่ได้ตอบคำถามแต่เลือกจะถามกลับไปว่าทำไมอีอินถึงคิดแบบนั้น อีอินได้สารภาพเขาสัมผัสได้ถึงความพยาบาทตั้งแต่ประโยคแรกที่บอกให้เขามองให้ลึกแล้วจะสามารถช่วยหมากที่จนมุมได้ อีอินคิดว่ามงอูคงจะแค้นเขาเพราะตัวเองไม่ช่วยนางฮงจางคนที่มงอูรักแม้จะเป็นคำวิงวอนของมงอูตอนนั้นก็ตาม แต่ต่อให้จุดประสงค์ของมงอูจะเป็นยังไงก็ช่าง อีอินได้สัญญากับตัวเอง หากเขาพบมงอูอีกครั้งเขาจะเป็นผู้หนุนหลังให้มงอูทุกกรณี การปรากฏตัวของมงอู มันยังสร้างความร้อนใจให้กับซังกุงดง นางได้รีบมาแสดงตัวถึงความสำคัญของตัวเองให้มงอูได้รู้ แต่เมื่อนางจะนำสมุนไพร ไปถวายกับกษัตริย์อีอินที่ชุยจอง แต่เหล่าทหารก็ได้ปฏิเสธ นั่นก็เท่ากับว่ามีแค่มงอูเท่านั้นที่สามารถเข้าออกที่นั่นได้ คืนนั้น เมื่ออีอินกลับเข้าวังหลวง สังกุงดงก็ได้พยายามขอร้องให้นางได้รับอนุญาตเข้าไปในนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล เนื่องจากความกดดันทั้งวัน เมื่อกลับมาถึงที่พัก ฮีซูเธอก็ได้เป็นลมทันที กินยอน จากที่เป็นห่วงอยู่แล้ว ตอนนี้นางก็ยิ่งร้อนใจ ในสิ่งที่คุณหนูของนางกำลังจะทำ นางโกรธชูดันฮามาก ที่คอยสนับสนุนให้คุณหนูของนางเข้าไปเสี่ยงอันตราย ในวันถัดมา มยองฮาที่อยู่ในสำนักผู้ดูแลการถวายฎีกาให้กษัตริย์ และก่อนจะถวาย ทางหน่วยของเขาก็ต้องตรวจดูอย่างละเอียดทุกรอบ และเช้าวันนี้ เขาก็พบว่ามีคนได้เขียนฎีกา เรียกให้ยอนโบกลับเข้าวังหลวง ในตำแหน่งเสนาบดี ระหว่างที่ขึ้นไปถวายฎีกาวันนี้ อยู่ๆ มงอูก็ได้ขอให้ทางมยองฮานำกระดานพาดุกมาด้วย เมื่อทั้งสองได้อยู่ตามลำพัง ฮีซูได้ชวนมยองฮา มาร่วมขบวนการการล้างแค้นในครั้งนี้ เมื่อเธอเห็นสีหน้าลังเลจากชายตรงหน้า เธอก็ได้พูดจี้ ถึงโอกาสการแก้แค้นคนที่สังหารผู้เป็นพ่อ ระหว่างที่เล่นพาดุกับอีอินวันนี้ มงอูก็ได้ขอเดิมพัน หากเขาสามารถเอาชนะ เขาขอให้อีอินได้ทำสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการ และถ้าหากอีอินชนะ อีอินจะทำอะไรก็ได้กับเขา ซึ่งผลสุดท้ายก็ยังไม่ทราบอยู่ดีว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะ ฮีซู เธอได้สั่งให้ชูดันฮาและเซดง นำเงินทั้งหมดที่ชนะการพนันจากยอนโบ พระสัสสุระนั้นสงสัย ทำไมยอนโบถึงยกทรัพย์สินทั้งหมดให้คนแปลกหน้าอย่างง่ายดาย ยอนโบเขามีความคิดว่าอยากจะเอาใจคนที่ชื่อมงอู เพราะตอนนี้ในวัง ใครๆก็รู้ว่าคนที่ชื่อมงอู เป็นคนโปรดของกษัตริย์แค่ไหน พอวันรุ่งขึ้น ในตอนที่ยอนโบเข้าวังหลวงเพื่อรับการเลื่อนตำแหน่งเป็นเสนาบดีที่3เมื่อเขาเห็นอัครเสนาบดีเดินผ่าน คนขี้ประจบอย่างเขาก็ไม่รีรอจะพล่ามน้ำลาย แต่ทางอัครเสนาบดี ก็ได้บอกถึงเหตุผลที่เขาสามารถกลับมาเข้าวัง นั่นเป็นเพราะคำขอร้องของพระสัสสุระ แม้ว่าการทำงานของเขาจะถูกกษัตริย์หมายไว้หลายจุด อัครเสนาบดีได้สั่งให้ยอนโบชำระเรื่องของตัวเองให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะทำให้พระสัสสุระเสียหน้า หลังจากที่อัครเสนาบดีจากไป เมื่อเขาพบเห็นมยองฮาที่มียศต่ำกว่า เขาก็ไม่รอช้าจะเข้าไปถากถางและดูถูก เรื่องของมยองฮาและพ่อของเขา ทันทีที่มยองฮาพบกับฮีซู เขาก็ได้เตือนเธอถึงการกลับมาของยอนโบ และได้ปฏิเสธถึงการเข้าร่วมแผนการแก้แค้น แต่ทางฮีซูก็ได้โยนข้อเสนอให้มยองฮาอีกครั้ง โดยเธอจะจัดแจงให้มยองฮาสามารถพบกับหลานทั้งสองของเขา มยองฮาที่ได้ยินข้อเสนอนั้น ก็ได้แต่สงสัยว่าฮีซูจะทำยังไง เพราะหากเขาจะพบกับหลานของตัวเอง เขาจำเป็นต้องขออนุญาตพระพันปีก่อน ซึ่งตอนนี้ เขาก็เหมือนเสี้ยนตามพระพันปีกับอัครเสนาบดี แต่ในระหว่างนั้น เสียงประกาศการเสด็จของกษัตริย์อีอินก็ได้ดังขึ้น ทั้งคู่ได้โกหก โดยบอกว่ามงอูยังไม่สันทัดกับเส้นทางในวัง มยองฮาเลยอาสาจะนำทางให้ แต่อีอินก็ไม่ได้เชื่ออย่างที่พวกเขาพูดเลยสักนิด เขาสงสัยว่าทั้งคู่กำลังวางแผนก่อกบฏอะไรกัน เพราะทั้งสองต่างก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้น วันนี้ทั้งวัน มงอูก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปหาอีอินที่ชุยจองจนถึงเวลาเลิกงาน จนกระทั่งวันถัดมา อารมณ์ของอีอินก็ไม่ได้ดีขึ้นแม้แต่นิดเดียว แถมยังจะยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อเหล่าเสนาบดีที่นำโดยผู้เป็นอาได้คัดค้านถึงค่าใช้จ่ายในการจัดพิธีรำลึกกษัตริย์องค์กร และเมื่อเห็นว่าทางเสนาบดียังคงต่อต้าน กษัตริย์อีอินได้สั่งให้ตัวเองขี่ม้าแทนพระราชยาน ลดจำนวนข้าราชบริพารและเหล่านางใน ส่วนเหล่าข้าราชการที่ต้องเดินทางไปกับเขา ก็ต้องทำเช่นเดียวกัน เหล่าเสนาบดีได้มาพูดคุยถึงเหตุผลที่กษัตริย์อีอินต้องทำแบบนั้น เป็นเพราะเขาเกรงใจในราษฎรของตัวเองมากกว่าราชวงศ์ชิง แม้ซังฮวาจะพยายามขจัดข่าวร้ายต่างๆของกษัตริย์อีอิน แต่มันก็ไม่สามารถขจัดได้หมด หากมีข่าวลือว่าพิธีรำลึกขาดตกบกพร่องอีก ราษฎรคงจะยิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิม หลังจากนั้น อัครเสนาบดีก็ได้เรียกพระสัสสุระมาคุยส่วนตัว เขาอยากให้พระสัสสุระไปคุยกับมเหสี ให้นางเรียกคังมงอูมาคุย เพื่อเสนอเป็นผู้หนุนหลังให้เขา ส่วนเขาก็จะไปบอกกับพระพันปีให้ทำแบบนั้นเช่นกัน แต่การจะยุ่งกับคนโปรดของกษัตริย์อีอิน ใครๆต่างก็กลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมเหสีอย่างนางที่กษัตริย์อีอินไม่เคยจะสนใจ ในวันรุ่งขึ้น ขณะที่กษัตริย์อีอินออกไปตรวจการฝึกสำหรับจัดพิธีรำลึก พระพันปีได้สั่งให้คนของนางทำตามแผนที่วางเอาไว้ ส่วนทางด้านฮีซูที่กำลังรอให้อีอินเรียกที่ชุยจอง แต่ระหว่างที่กำลังเล่นผาดุก เธอก็พบกับจดหมายที่บุญยองเขียนมารายงานถึงอาการป่วยของมเหสี จากที่นางสืบมา เห็นว่ามีสาเหตุมาจากพระพันปี แต่ยังไม่ทันจะอ่านจบ คนของมเหสีก็ได้เรียกเธอไปพบซะก่อน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ฮีซูก็รู้อยู่แล้วว่าการพบเจอมเหสีเป็นเพียงแค่ฉากบังหน้า เพราะคนที่อยากพบเธอจริงๆ ก็คือพระพันปี ฮีซูที่รู้ว่ามเหสีกังวลกับเรื่องนี้ เธอเลยบอกว่าที่กษัตริย์อีอินออกไปข้างนอกวันนี้เขาตั้งใจตั้งแต่แรก เมื่อพระพันปีมาถึงกษัตริย์อีอินก็จะรีบกลับมาที่นี่มงอูได้เสนอวิธีการแก้ปัญหาช่วยเหลือมเหสี ด้วยการส่งจดหมายไปหาองค์ชายมุนซอง เมื่อพระพันปีมาถึง พวกเขาได้พูดคุยเล็กๆน้อยๆก่อนที่พระพันปีจะเปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริง นางต้องการให้มงอูมาเป็นพรรคพวกโดยแลกกับการที่มีนางอยู่หนุนหลัง แต่ทางมงอูก็ได้ปฏิเสธทำให้พระพันปีหัวเสียไม่น้อย และก่อนที่พวกเขาจะคุยกันมากกว่านี้ กษัตริย์อีอินก็ได้มาถึงพอดี พระพันปีได้โยนความผิดให้ทางมเหสีเป็นต้นตอความคิดเรื่องมงอูมาที่นี่ แต่เมื่ออีอินได้สอบถามความจริงกับมงอู ทางมงอูก็ได้พูดช่วยเหลือมเหสี โดยการบอกว่านางต้องการให้เขาเป็นครูสอนผาดุกให้กับองค์ชายมุนซอง และเพื่อพิสูจน์ความจริง กษัตริย์อีอินก็ได้สั่งให้คนได้นำตัวองค์ชายมายังที่นี่ ระหว่างที่รอให้องค์ชายมาถึง พระพันปีที่กลัวความลับจะแตก นางก็ร้อนตัวเลยบอกให้อีอินอย่าถือสาคำพูดของเด็ก แต่กระนั้นอีอินก็ไม่สนใจเลยสักนิด แถมเขายังสอบถามองค์ชายอย่างละเอียด ด้วยเพราะจดหมายที่มงอูได้ส่งออกไปก่อนหน้าให้กับองค์ชาย พวกเขาเลยสามารถร่วมกันโกหกได้อย่างราบรื่น แต่แผนแค่นั้นระดับอีอินมองขาดอยู่แล้ว เขาได้ยอมปล่อยผ่าน และอนุญาตให้มงอูรับหน้าที่สอนผาดุกให้กับองค์ชาย สาเหตุที่พระมเหสีมีสุขภาพร่างกายที่ย่ำแย่ก็เพราะ พระพันปีนั้นต้องการโอรสจากกษัตริย์อีอินมาสืบทอด แต่มเหสีคือลูกเสนาบดีที่ถูกส่งมาแต่งงานเพื่อเกมการเมืองและอำนาจยศ จากความกดดันที่ได้รับเรื่องลูก แถมผู้เป็นสามียังไม่สนใจ มันก็เลยทำให้สุขภาพของนางเป็นอย่างเช่นตอนนี้ อีอินนั้นสงสัยทำไมมงอูต้องออกตัวช่วยพระมเหสี แถมเขายังเตือนถึงความร้ายกาจของแม่ตัวเอง เพราะนางไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องที่มงอูได้ช่วยเหลือพระมเหสี พระพันปีจะทำทุกอย่างเพื่อให้มงอูยอมสิโรราบ และคลานสี่ขาพร้อมน้ำตาวิงวอนให้นางยกโทษ แต่ทางมงอูก็ได้ตอบกลับมาอย่างใจเย็น ตัวเองจะยืนหยัดในคำสั่งของอีอินทุกประการ ที่ว่าห้ามให้เขามีใครหนุนหลัง ฉะนั้นเขาก็มีเพียงกษัตริย์อีอินเท่านั้นที่สามารถพึ่งอาศัยได้ เมื่ออีอินได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้บอกกับชายหนุ่มตรงหน้า ว่าอย่าได้กังวล เพราะมงอูเป็นกีแดริยองและเป็นคนของเขา เขาจะทำทุกทางเพื่อปกป้องมงอูให้ได้ กระทั่งมาถึงเวลาสอนผาดุกให้กับองค์ชาย ซึ่งฮีซูก็สามารถนำมยองฮามาพบกับหลานทั้งสองได้สำเร็จ ระหว่างนั้น สังฮวาก็ได้มาเตือนกษัตริย์อีอิน ถึงคำสารภาพที่มงอูเคยพูดเมื่อ3 ปีก่อน แต่ทางกษัตริย์อีอินก็ยังยืนยันเช่นเดิม พร้อมทั้งบอกให้สังวาเลิกตามเขาสักครู่ในช่วงที่เขาไปหามงอู แม้ฮีซูจะทำสำเร็จ เรื่องที่จะนำหลานทั้งสองมาพบกับมยองฮา แต่ทางมยองฮาก็ยืนยัน ว่าตัวเองจะไม่เข้าร่วมแผนกับฮีซู เพราะจุดประสงค์ของการอยู่ที่นี่ของเขาคือการดูแลหลานทั้งสอง กระทั่งฮีซูได้พูดจี้ปมถึงความขี้กลัวของเขา ทางมยองฮาก็ได้ดึงฮีซูเข้ามากอด พร้อมทั้งยอมรับว่าตัวเองกลัวมากแค่ไหน โดยเฉพาะเขากลัวว่าจะทำให้ฮีซูเจ็บอีกครั้ง แต่เมื่อฮีซูได้ถามชายตรงหน้าอีกครั้ง ครั้งนี้ ทางมยองฮาก็ได้ตกลงรับปากเข้าร่วม แต่อีกด้านหนึ่ง กษัตริย์อีอินที่มาถึงพอดี เขาก็ได้เห็นภาพที่ชายหนุ่มทั้งสอง กำลังกอดกันอย่างใกล้ชิด เป็นยังไงกันบ้างครับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ และสุดท้ายถ้าเรนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ